อยากสำเร็จเอาใจไปก่อนค่ะ ก่อนที่คุณจะเอาตัวของคุณน่ะไปเรียนรู้ ก่อนที่คุณจะเอาตัวของคุณเข้าไปในโลกที่คุณต้องการ หรือเป้าหมายที่คุณได้เขียนไว้ วันนี้ถ้าคุณอยากไลฟ์สดเก่ง คุณก็เอาใจของคุณค่ะ ไปจดจ่อกับคนที่เขาไลฟ์สดเก่ง ถ้าวันนี้คุณอยากขายของดี คุณก็ไปหาเจ้าแม่ทำลายสต็อกค่ะ คุณอยากพูดเก่ง คุณก็ไปหาคนที่เขาพูดเก่งและผูกจริตกับคุณ เอาใจของคุณค่ะ ไปผูกไว้กับเป้าหมาย เอาใจของคุณนำทางของคุณไปสู่เป้าหมายของคุณเลย เพราะนั่นมันคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณพาตัวเองไปเรียนรู้ค่ะ วันนี้อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณก็เอาใจเข้าไปเรียนรู้ค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้คุณมีสินค้าขาย สินค้าที่มันมาพลิกชีวิตคุณ สินค้าที่มันทำให้คุณเปลี่ยนแปลง สินค้าที่ทำให้คุณกลายเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายดีค่ะ ก่อนที่จอยจะเริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ จอยเอาใจไปผูกไว้กับตำแหน่ง ซี อี โอ ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เอาใจไปผูกไว้ตำแหน่งนี้ เราจะมาแกะรอยคนสำเร็จค่ะ เราจะมาเรียนรู้ค่ะ ว่าคนสำเร็จอะเขาทำอะไรกัน เขาเริ่มตรงจุดไหน แล้วก็ทำยังไง แล้วก็เอาร่างกายเดินตามหัวใจ เพราะเราไม่สามารถหายใจได้ ถ้าวันนี้ใจเรามันไปนู่นแล้ว เราต้องรีบวิ่งไปหาหัวใจของเรา เพื่อที่เราจะได้มีลมหายใจในทุกทุกวันค่ะ และขอให้คุณประสบความสำเร็จ อยากสำเร็จเอาใจไปก่อน แล้วตัวคุณตามไปได้แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ